กราบสบายดีจ้า ทุกท่านทุกคนเด้อจ้าพี่น้องจ้า กำลังลงจากไลฟ์หัวหยุ่มหัวหยุ่มพี่น้อง <laughs> มื้อนี้บ่ได้มากินโชว์แล้วจ้าพี่น้อง มาเบิ่งของฝากเนาะจ้าพี่น้อง มาลุ้นนำกันเนาะ ของฝากจากพี่แก้วดอกบานไม่รู้โรยนะคะ แม่แก้วของเราเองนะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า พี่แก้วส่งของมาให้เนาะจ้า ขอให้พี่แก้วจงมีสุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ขอให้โชคดีเด้อพี่แก้วจ้า มาเบิ่งนำกันจ้าว่าพี่แก้วฝากหยังมาให้จ้าพี่น้องจ้า มาลุ้นนำกันเนาะ มาแกะกล่องนำกันจ้า ขอบคุณหลายๆ เลยจ้าพี่แก้วจ้า เดี๋ยวเปิดก่อนจ้าพี่น้อง หาหม่องเปิดก่อน เปิดลุ้นไปนำกันดีกว่าพี่น้องจ้า โอ้ย ติดแน่นหนาคักดีพี่น้องเอ้ย แน่นหนา ลุ้นไปนำกันจ้าพี่น้อง แกะคนเดียวบ่ลุ้น ลูกชายตื่นซะเนาะ มาลุ้นนำกันจ้ะพี่น้อง ของฝากจากพี่แก้วนะคะ พี่แก้วดอกบานไม่รู้โรยนะคะ ฝากมาให้ ขอบคุณหลายๆ เลยจ้ะพี่แก้วที่เมตตาครอบครัวเนาะ พี่แก้วเพิ่นก็ให้มาตลอดนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ ส่งนั่นส่งนี่มาให้ตลอดนะคะพี่แก้ว บ่ว่าเงินทองเนาะ หรือว่าของกินต่างๆ เนาะ พี่แก้วส่งมาให้ ขอบคุณหลายๆ เลยจ้ะ เห็นแล้วจ้ะพี่น้อง แต่ว่าออนเปิดบ่ถืกเบื้อง ปาดจังซี่เลยเนาะ นี่เจอแล้วจ้าพี่น้องจ้า ชิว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  บ่เห็นหน้ากะอย่าเนาะจ้าพี่น้อง ว่าแต่เห็นของฝากเนาะจ้า นี่จ้ะ ปลาร้านะคะทุกคน ของฝากจากพี่แก้วดอกบานไม่รู้โรยนะคะ ปลาร้า 10 ขวดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้ห้าขวดนะคะ เป็นแพ็คเลยจ้ะ อันนี้ก็ห้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 10 ขวด ครบพอดีเลยจ้า 10 ขวดนะคะ พี่แก้วนะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าพี่แก้วจ้า ขอบคุณจากใจเลยจ้า มื้อนี้กะมาแกะกล่องของฝากนะคะ นี่จ้ะ เป็นปลาร้านะคะ ทุกคน เป็นปลาร้า ของฝากจากพี่แก้วของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวแกะเบิ่งก่อน ปลาร้าพี่น้องจ้า โอ้ย เป็นตาแซ่บคักนะ เข้มข้นดีพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ แพ็คมาแน่นหนาคักแน่จ้ะพี่น้อง ปาดจนบ่ออก แน่นคัก โอ้โห สุดยอด โอ้โห ตื่นเต้น ตื่นเต้นนะจ๊ะพี่น้อง นี่ค่ะ ปลาร้าค่ะ เป็นปลาร้านะคะ ปลาร้าส้มตำนะคะ ใส่อะไรก็ได้เนาะ ใส่ส้มตำหรือว่าเฮ็ดกับข้าวก็ได้เนาะจ้ะพี่น้อง ปลาร้านะคะ จากพี่แก้วของเรานะคะ ขอบคุณหลายๆ จ้า สำหรับคลิปนี้ก็มารีวิวของฝากซื่อๆ เลยจ้ะพี่น้องจ้า มารีวิวให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ ว่าได้หยังเนาะจ้ะ 10 ขวดครบพอดีเด้อจ้ะพี่แก้วจ้ะ ขอบคุณหลายๆ จ้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้แหละจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ที่มากดติดตามให้เป็นกำลังใจเด้อจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ออนแน่เด้อจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณหลายๆ เลยจ้ะพี่แก้วจ้า นี่จ้ะ ได้ครบแล้วจ้า ได้ครบแล้วจ้า ไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ